เอ้ยสวยฉันสวยนะฉันสวยอยู่ข้างหน้าสุดในการเลยนั่นแหละพวกเธอเออสวยนั่นแหละ
โอ้โหลิซ่าสามร้อย
สู้สู้สู้
อุ๊ย ๆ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 
วันนี้วันนี้ซีนมันเป็นของฉันค่ะสามคนเขาเป็นตัวประกอบค่ะโรซาเลียไม่นะเฮ้ยมันเป็นหมาที่เชื่องนะเออว่าแต่โรซาเลียเธอหายอีกแล้วอะโรซาเลียเธออยู่มีอยู่จริงไหมเนี่ย
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคโรซาเลียอยู่โอเคคนที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้ก็คือฉันเองค่ะวันนี้หากใครสนใจอยากจะเติมเกมวันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นก็คือ Erosterz รับเติมเกมออนไลน์ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเกม Genshin Impact และเกมอื่นๆอีกมากมายหากสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยอย่าลืมนะครับราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วรับประกัน No Refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องที่ Erosterz เท่านั้นอย่าลืมไปเติมเกมกันเยอะๆนะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG นะครับผมและวันนี้ฮะรวมแก๊งตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาประจำ Mondstadt ตะลุยตีบอสไม่ไหวบอกไหวเออนี่ถือว่าเป็นคอนเทนต์ซีรีส์อันใหม่นะครับที่ผมจะทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งบอกเลยว่าจะเป็นการรวมเหล่าบรรดาแม่ๆก็จะมีรวมบรรดาตัวพ่อด้วยแต่ว่าเราติดตามนะครับอันนี้ตัวแม่ก่อนนะฮะบอกเลยว่าวันนี้นะครับเริ่มกันที่แม่ๆใน Mondstadt เนาะก็จะเป็นทางด้านของโรซาเลีย Eula จีนแล้วก็ลิซ่านั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับคุณเลียวชีนะครับสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับเรียวชีจากช่องเรียวชี Channel นะ
แล้วบทบาทตัวละครอ่ะ
<laughs>
เอาใหม่แล้วบทบาทเป็นตัวละครอะไรครับ
เป็นจีนครับ
นี่นะฮะอ่ะคนถัดไปครับอยู่กับถั่วแปบ Family ทั้งสองคนนะครับคนแรกเลยสวัสดีน้องลิชจาก nande_koitsu ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วบทบาทเป็นตัวละครอะไรเอ่ย
โลโรซาเลียครับ
เออนะฮะแล้วคนถัดไปครับทางด้านของจ่ายจากใจจ่ายนั่นเองสวัสดีน้องจ่ายด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วบทบาทเป็นตัวละคร
ลิซ่าครับลิซ่าแบ็คพิงครับ
เออนะฮะแล้วคนแล้วผมเองนะครับรับบทบาทเป็นตัวละครใหม่นะฮะเป็นตัวละครใหม่ที่ยังไม่เข้ามานะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะฮะ <laughs> กับตัวละครที่อาจจะถูกลืมนะครับกับ Eula นั่นเองนะครับผม Eula ที่เป็นคัสตาร์ดเค้กนะฮะอร่อยมากอ๋อไม่ใช่คนละ Eula นั่นยูโรนั่นยูโร
อ๋อยูโรครับ
ยูโร
เฮ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะดีนะไม่แห้งนะฮะไม่แห้งนะฮะเออไม่ได้ไม่ได้จะวันนี้พวกเรา <coughs> วันนี้วันนี้ดิฉันมาขายสวยนะคะไม่ได้มาขายขำค่ะเออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนี่แบบวันนี้พวกเรามาขายสวยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมพวกเธอ
ใช่ก็ได้
เนี่ยแบบบอกเลยว่า location นี้มันเหมาะกับพวกเรามากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินแคทวอล์กกันนะคะทั้งสี่คนปะพร้อมๆสามสี่เริ่ม เอ้ยสวยฉันสวยนะฉันสวยอยู่ข้างหน้าสุดนี่ฉันฉันสวย
<laughs> เดินไม่ตรง <laughs>
ฉันสวยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ฉันสวยกว่าโรซาเลีย ไม่ใช่ค่ะฉันสวยค่ะฉันสวยสุดค่ะทุกคนฉันสวยค่ะลิซ่า
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
บังอาจนะ ฉันสวยนะฉันสวยนี่เราเราทำไว้เราเราสวยเราเลิศเราเป็นตัวแม่เราตัวเป็นตัวมัมแล้วแล้วแล้วเราหุ้ยแล้วเราก็เป็นตัวละครที่ถูกลืมด้วยนะคะ
โอ้โฮ
ทำไมนะโอ้ยเธอเธอกลัวไม่มีซีนเหรอฮะกันซีนเก่งนะกันซีนเก่งเหรอเธอฮะกันซีนเหรอฮะอืมอืม
<chuckles>
มาสิมาสิ
อืมเออ เออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเราขิงกันขนาดนี้มีคนนึงอะคนนิ่งมากเลยเออเธอเธอไม่คิดว่าจะพูดอะไรหน่อยเหรอคะ
<chuckles>
กรอบอร่อยครับ
อ่ะโอเคทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราจะไปสู้กับมอนนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเป็นมอนที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดถึงแล้วตัวพวกเราเองเนี่ยก็คิดถึงเหมือนกันเพราะอาจจะไม่ได้สู้กันนานมากๆแล้วเป็นตัวอะไรกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ let's go และนี่นะครับกับบอสที่เราจะมาเจอกันในวันนี้นะครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วหรือว่าหลายคนอาจจะอุ้ยไม่ได้เห็นมันนานมากๆแล้วนะครับกับเจ้าบอสหมาป่านั่นเองครับผมซึ่งเป็นบอสรายสัปดาห์ที่สามารถจอยแบบว่ามันเหมือนเป็นลานบอสแบบเป็นบอสโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับเราบรรดาแม่แม่ตัวตัวแม่ตัวมัมตัววันดาจาก Mondstadt เราจะมาตะลุยกันนะคะได้ข่าวว่าตอนนี้บอสเนี่ยมันเป็นธาตุลมกับธาตุน้ำแข็งเนาะซึ่งในสามในสี่เนี่ยก็เป็นธาตุนั้นไปแล้วนะครับ
<laughs>
เออลิซ่าถึงแม้ว่าเธอเออจริงๆเธอก็สวยนะเพราะฉะนั้นถ้าเธอสวยจริงอ่ะ
อุ้ย
เธอต้องแบกพวกเราได้นะจ๊ะ
โอเคงั้นขอยอมไม่สวยแล้วกัน
โอเคงั้นดิฉันสวยสุดค่ะในเนี้ยไปเริ่มเลยดีกว่าค่ะไป let's go ค่ะ มาแล้ว อย่าทำหนูนะจัดการเลยนั่นแหละพวกเธอเออสวยนั่นแหละ
โอ้โหลิซ่าสามร้อย
ลิซ่าสามร้อย
<laughs> น่ารัก
ได้ไหมครับ
ต้านทานเต็มเต็มต้านทานครับต้านทานเฮ้ยมันจะฟาดมันจะฟาดยังฟาดเลยฟาดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละ ฟาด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 พวกไม่สวยนะคะฟาดพวกไม่สวยนะเออนั่นแหละ ดีดีมากดีมากทำดีนั่นแหละตบเออตะปบมันปะเออนั่นแหละดีมากนั่นแหละดีมากแอนเดียส
อุ้ย โอ้โห
โอ้
ทำดีทำดีตะปบอีกตะปบอีก เออตะปบแบบ
อุ๊ย ๆหมุน ๆ ๆ ๆอุ๊ย
ไม่เสียแรงที่ให้กินเอ้ย
ๆ
มีคนตุยนะคะ
อ้าวหลับไปแล้วหนึ่ง
ลิซ่าทำไมเธอตายแล้ววะโอ้โหเราอุตส่าห์จะช่วยเธอซะหน่อย
อุ๊ย ๆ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 อ้าวตาย ๆ ๆ โอ้โฮ
เอาทำไมตายกันหมดล่ะคะ
<laughs>
คิดกันเร็วมาก
เออทำไมรีบตายกันนะเราอุตส่าห์มาช่วยนะเนี่ยโอเค Eula จะไม่อู้งานแล้วค่ะมาละมาละ
ตอนนี้
มาตัวแม่ตัวมัมต้องเปิดแล้วค่ะสู้คนเดียวแล้วค่ะ
อุ๊ ย ๆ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 
มาฉันไม่กลัวหรอกค่ะฉันไม่กลัวหรอกค่ะมานี่มานี่มานี่ระเบิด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 ดาวระเบิดดาวระเบิดระเบิด อุ้ยห้าหมื่นเอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะวันนี้วันนี้ซีนมันเป็นของฉันค่ะสามคนเขาเป็นตัวประกอบค่ะสู้สู้สู้
อุ๊ย อุ๊ย ๆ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 
อะไรเอ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยจีนเธอทำหน้าที่ได้ดีมากอ้าวมันไปแล้ว
โอ้
มันอ้าว
มันวิ่งหนีแล้ว
อ้าว
โรซาเลียไม่นะ
เฮ้ย หมาวิ่ง หมาวิ่งหมาวิ่ง
มาวิ่งมาวิ่ง เอ้ยหลบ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 
ชนเจ้าของโลกเลยครับ
เฮ้ยมันเป็นหมาที่เชื่องนะเออมันไม่ทำลายเจ้าของหรอกบอกเลยเนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆก็ไม่โดนนะฮะ
<chuckles>
มาแล้ว มันกลายร่างแล้ว มันกลายร่างเป็นธาตุลมแล้ว มา มา นี่ฟาดฟาดฟาด ฟาดต้องฟาดค่ะ ต้องฟาดต้องฟาดไอ้นี่เธอทนไม่ได้เหรอโรซาเลียแค่เนี้ย
โอ้โห
damage จิบจิบแค่นี้เองนะ โอ
แล้ว
อุ้ย
เค มานี่ มานี่ คนจริงนี่ ดูดูดูนะคะ ดูนะคะ ไปไหนละไปไหนละนี่ฟาดฟาดระเบิดระเบิด
ทานทานเต็มเต็ม
เออแปดหมื่นเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นะเออว่าแต่โรซาเลียเธอหายอีกแล้วอะโรซาเลียเธออยู่เธออยู่จริ
เอาเรื่อง
<laughs>
งไหมเนี่ย
ยังอยู่พี่
อ๋อยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคโรซาเลียอยู่โอเคอุ้ยอุ้ยจะมันจะตายแล้วต้องมีซีนก่อนเออนั่นแหละนั่นแหละจัดการ
อืม
อุ้ยหางฟาด
จัดการมันจัดการคนอื่นให้ตายไปก่อนนะเออนั่นแหละ
ที่พี่ไม่คิดว่าจะรอดแต่ก็รอด
เฮ้ยเอาเรื่องนะวันนี้บทมันเป็นของฉันนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะ
<laughs> ยูล่า
และนี่แหละค่ะก็คือแบบว่าพวกเรานะคะคนที่เป็นนางเอกของเรื่องนี้ก็คือฉันเองค่ะวันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟาดมา
เป็นนางเอกที่หายสาบสูญไปแล้วตอนนี้
อะไรคะเธอลิซ่าเธอบังอาจมากมากล่าวหาฉันอย่างนี้ได้ยังไงโอเคดีเป็นไง
เปล่าเลย เปล่าเลย
เอ๋ยเอาเรื่องเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโอ้โหกับคอนเทนต์นี้นะบอกเลยว่าเฮ้ยตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาจาก Mondstadt นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะเออสามารถเอาชนะกับบอสตัวนี้ไปได้ถึงแม้ว่าจะมีคนคิดแล้วคิดอีกก็ตามนะครับขอไม่พูดถึงแล้วกันว่าเป็นใครนะคะ
อุ้ย อุ้ย เลิกลักเลิกลัก
ดิฉันดิฉันไม่ได้กล่าวหาใครนะคะโอเคนั่นแหละค่ะ
เลิกลักเลิกลัก
ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วครั้งต่อไปครับตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาจากลีเย่จะมาเจอกันดีกว่าว่าจะเป็นใครกันบ้างอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้